ครับ นี่ก็คือ ครอบครัว ของ แม่แตงโมนะครับตัวที่อยู่ข้างหลังที่พี่หนิงกำลังจูงก็คือ แม่แตงกวานะครับ
แตงกวาครับ นี่เป็นลูกสาวเจ้าตั้งครับ
ลูกสาวเจ้าตั้งนะ
ครับ
ดูนะครับ ดูสุดยอดการพัฒนาควายของพี่หนิงนะครับมีแต่ใหญ่ไปเรื่อยนะพี่เนาะ
ครับ
ต้องสูงใหญ่ไปเรื่อยเนาะ
ครับ เพิ่งมีลูก2ตัวครับ
ตอนนี้แม่แตงกวาก็ได้2ตัวนะพี่เนาะ
ครับ
นะครับเทียบความสูง
นี่ครับตัวเมียครับ
ตอนนี้แม่แตงกวาอายุสักประมาณสักกี่ปีแล้วครับพี่
มีลูก2ตัวมีลูกตอน2 ปีครึ่งประมาณ4 6 5 ปีครับ
โอ้5 ปีเองเนาะ
ครับ
ครับ อันนี้คือ ผลงานการจ่ายลูกของเจ้าตั้งอีกตัวหนึ่งนะครับ บางคนก็อาจจะอยากรู้ว่าเอ๊ะเจ้าตั้งเนี่ยมันจ่ายลูกเป็นยังไงนะฮะนี่ก็เนี่ยครับ ข้างหน้าเราก็เป็น ผลงานของเจ้าตั้งนะครับ กับ ตัวเมื่อสักครู่นี้เนาะพี่หนิงเนาะเจ้าอะไรนะ ตัง
เจ้าตังครับ
เจ้าตังเนาะ
ครับ
เจ้าตังก็มีเจ้าของไปแล้วนะครับ
ครับ
ครับ นี่ฮะ ตัวเล็กๆตัวผู้นะฮะเจ้าตัง
ตัวเล็กตัวเมียลูกแตงกวาครับ
ครับ
ลูกดาวซีพีครับ
อ๋อเป็นลูกของดาวซีพี
ครับ
อ๋อตอนนี้พี่หนิงกำลังพยายามที่จะ นำสายอุทัยเข้ามาปรับนะพี่เนาะ
ครับปรับสีครับ
เออเนาะออกไทยเลยอ่ะพี่
ครับ กำลังปรับสีครับตอนนี้
ครับ ผลงาน ที่พัฒนาควายของพี่หนิงนะครับ แม่แตงกวาก็ถือว่า สูงใหญ่ไม่แพ้แม่เลยเนาะพี่เนาะ
ครับ สูง155ครับ
155
ครับ
สูงมากนะครับ ความสูงมาตรฐานนะครับ ถือว่า ไม่ได้ใช้ต้นทุนเนาะพี่หญิงเนาะก็คือ
ไม่ได้ใช้ต้นทุนครับ
ใช้ควายแม่พันธุ์สายดั้งเดิม
แม่ควายดั้งเดิมครับรุ่นเก่าที่มีอยู่แล้ว
ครับ
เพียงเอาพ่อใหม่มาปรับเฉยๆครับ
ครับ ถือว่าโชคดีนะบางคนก็ใช้พ่อพันธุ์ที่สูงๆใหญ่ๆปุ๊บยังออกมาไม่ดีเท่าเราเนาะ
ครับ
ใช้ได้ครับใช้ได้
มันต้นทุนน้อยครับ
ครับ สุดยอดพ่อพันธุ์นะครับเจ้าตั้งเจ้าอีทนะฮะ ตอนนี้เจ้าอีทกับเจ้าตั้งเนี่ยก็คือผสม ไม่ผสมจริงใช่ไหม
ไม่ครับ
ผสมจริงเฉพาะควายที่อยู่ในคอกเราอย่างเดียว
ใช่ครับ
นอกนั้นก็เป็นน้ำเชื้อหมด
ครับผม
ตอนนี้น้ำเชื้อยังพอมีไหมครับ
มีอยู่ครับ
อ๋อ เจ้าตั้งเจ้าอีทนะครับก็พอเป็นน้ำเชื้ออยู่นะฮะ ถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจนะครับเห็นผลงานอย่างนี้แล้วผมถือว่า ไม่ธรรมดานะครับไม่แพ้ ฟาร์มใหญ่ๆนะครับ จ่ายลูกได้สุดยอดเฉียบขาดมากนะครับ ตอนนี้แม่ควาย หลักๆที่เราใช้อยู่ก็เป็นลูกเจ้าตั้งเจ้าอีทเกือบทั้งหมดนะพี่นะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับรุ่นเก่ามั่ง3-4แม่
ครับ รุ่นเก่าก็คือเราก็เก็บแม่ตัวดีๆไว้มาต่อยอดนะครับ
ครับ ครับ